สบายดีจ้า FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ้นกับย่าพากัน
หาขุดได้บัดนี้ได้ไปหาคุดจิหล่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คุดจิหล่อแน่หาเฮ็ดแน่
หาเฮ็ดแน่ ไปเที่ยวป่าได้มื้อนี้
ผัวเฮาน่ะไปแต่เช้าผู้ไปปะเฮาว่าแล้วจะไปปะข่อยว่าซั่นข่อยสิไปน้ำไผซะผู้ดีเลยผู้ดีย่ามาพี่น้อง นี่ก็กระโดดดิพี่น้อง กระโดดพาแม่มา
สบายดีพี่น้อง
เที่ยวป่าเด้อมื้อนี้พี่น้อง
เอออยากไปคุดจิหล่อเลยไปหานั่นเลยมันว่าหาเฮ็ด
ถือเข่ามานำได้อองเข่ามานำได้พี่น้อง ถือเข่ามากินนำเบิ่งกันว่าไผสิได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะ
ได้คะแนนแล้วมื้อนี้
ได้คะแนนแม่ซีว่ะ
ได้คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
ออกอยู่ได้ทางแถวนี้หันได้ แม่มอนเพิ่นก็ไปเลาะอันรอบหนึ่งแล้วเพิ่นเมื่อแหละพี่น้อง พอเห็นอยู่ว่าย่า
สองไข่
เห็นอยู่สองไข่ย่าว่าพี่น้อง โอ้ยเจ้าสิบ่เมื่อยบ่เลาะลงไปหดหลุมพุ่นนี่
บ่เมื่อยดอก
บ่เมื่อยย่าสีว่า อ้นคุดจิโร่เด้พี่น้องเด้อย่าเพิ่นหาเห็ดนำเพิ่นบ่เห็นคุดจิโร่ฝนตกห่ำเด้
คุดจิหล่อเลยแหละบ่เห็นกล้วยมันทัก
โอ้นน่ะคุดจิโร่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้หาเห็ดคุดจิโร่ได้หลายโตแล้วล่ะพี่น้องเศร้าเมื่อยพี่น้อง ได้หลายเติบบ่หลายเท่ามือนั่นดอกพี่น้องบ่ค่อยเห็นคุยมันพ้นตกใส่แล้วบ่เห็นคุยมัน คุดก็บ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่าได้ถือขากล้องมา กระโตดเพิ่นถ่ายแน่อยู่ต้องกระโตดนำเลยพี่น้องเด้อมากระโตดแน่แม่ซีแล้วก็โอนสามคน ขุดกันไปแอดลมกันไป เลยไปได้ฮอตจิหล่อพี่น้องเอ้ยบ่เห็นคุยมันได้น้อยเดียวเดี๋ยวประมาณ20ตัวเนี่ย โอเคจ้าแล้วจังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าสิฮอด50ตัวอยู่บ่มื้อนี้ขุดนี่แหละขุดมาก็เห็นหูจิหล่อเลยพี่น้องเดี๋ยวขุดเบิ่งว่าสิได้ตัวใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะหากไม้เด้อพี่น้องเด้อว้าเจอหากไม้หากเพียบเลยขุดลัดพี่แล้ว โตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องขาหักไม้ บ่มีตีกตัวนี้ นี่สิขุดคุยนี่อีกพี่น้อง คุยชิโล นี่ นี่ขุดได้อีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้คือสีห้ากับขวัดพี่น้องเด้อสิลองขุดเบิ่งว่า สิมีโตบ่อยู่ในนี่ เพิ่นห้ากับขวัดแหล้วเพราะว่าดินห้ากับมังมาง มังมางน้ำฝน บ่มีซ้ำพี่น้อง สุดแล้ว บ่มี โอ้ได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้
มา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 นั่ง
เช้าเมื่อยว่าซั่น
จะเมื่อยเลย
เมื่อยพี่น้องเอ้ยถือของกินมากินอยู่ในป่าเลยเด้อพี่น้อง
ได้เพียงมากินน่ะนี่
โอ้ยเพิ่น ส้มหมู
ส้มหมู แล้วก็ลาบ
โอ้
กับน้ำต้มนี่แหละ
เอาเพียงสดบันน้ำต้ม <laughs> บ่วงก็บ่ถือมาเอายังสด
ลืมเลยคิดว่าแม่เพิ่นสิบ่ได้ซื้อของมานี่เด้อพี่น้อง เพิ่นว่าอยากแบบนี้ก็เลยเอามาเลย
<laughs> บ่มีแนวสดแล้วอ่ะน่ะ เมื่อยบ่ย่า
เออ
ย่าสี
ธรรมดา
ธรรมดาได้ละเว้า
ธรรมดาเด้อ
บ่เมื่อยปานใดติ
แกะใส่บาดนี่
ยืมถ้วยลุงพงเด้
ไปได้ไหมตุ
นี่บ่
มีแต่ว่าไปไหม
ยืมถ้วยยืมบ่วงเราก็ล้างตื้มแล้วก็จังเอามา
อ้าโทษสบายบางอย่างกิน
เออ
ก็ได้
หยาเลย
มาดงบางอย่างเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ปานใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งของหญ้าเขาเด้อ
เบิ่งดูค่ะได้10 โต
ผู้มีแต่ผักอันนี้มีแต่ผักติ้ว
ตี แล้วคอยคุดมันเด็ดเนาะคอยคุดไป
ของหญ้าได้น้อยเดียว
หนึ่ง
ของอ้นก็สิลื่นเล่าก็น้อยนึงพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยได้อันปานใดเด้อจ้ะ มันบ่เห็นคุยมาเนาะฝนตกหากะเซา กินข้าวพี่น้อง
เอาน้ำเด้อพี่น้องเด้
บ่มีบ่วงพี่น้องเบิ่งบ่วงแม่ซีพี่น้อง
อ เอาอันนี้เห็ดบวงเลย
บ่วงแม่ซีพี่น้องบ่วงสดแกง
เอาเรื่อง
เด้
เรียบร้อยใส่สดบุญด้วย
สดปะ เด้
สดได้เด้อ
ก็ได้หักหัวพี่น้องเลย หัวแล้ว
หัวแล้วเอาใบใหม่
หัวเลยเด้อ
ใส่ได้เนาะตูดเนาะ
ได้อยู่ หาใบปอดอีก
สบายใจจังอยู่ป่าเนาะตูดเนาะ
แม่แล้ว สบายใจ ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยมาแบบมันเป็นธรรมชาติดีแบบ อยู่บ้านมันไปอุบเอ้าพี่น้องอากาศร้อนเนี่ย
ฮ้อนอากาศฮ้อนเอา
บ่ได้ไปใส่
คนกับหญ้ากับเมื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ทำแล้วแม่
บ่ได้ตามในน้อยหนึ่งพี่น้องค่ะ
น้อยๆเดียว อ่ะ
พอดีป่นกิน เอามาป่นแมลง
ได้น้อยเดียว
น้อยหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อเก่าก็ออกลายอยู่เนาะ ลายคนหาพี่น้อง
เมื่อยละเมื่อยละพี่น้องเอ้ยเที่ยงแล้วปะจัก
เอาฮอดเฮือนเลย เมื่อยอยู่บ่นี่ เบิ่งคือสิ
เมื่อยแล้วไหมเนาะ
ย่างเนาะพี่น้องเนาะ
ของพอด้ามเมื่อยแห้ง
ย่างเป็นหลักสองหลักพู้นแหละแต่นี่ไปหานา ลุงผงเนาะ
ไปเตียงพุ่นปะ
เจ้าค่ะ
ปุ๊บกอไผ่
เย็นกว่าปะ โอ้
ส่งมีแต่มักหญ้า
หัวแล้ว
มักหญ้าเกาะนะ
นะคุณได้ให้ว่าค่ะค่อยจะได้เนาะ
ป่นเด้อขอยสินับให้เจ้ามาป่น
เฮ็ดก็เอาเมื่อแล้วแหละแม่สิ เฮ็ดเฮาหานะ
หนึ่งนับของแม่ซีก่อนสอง
เป็นระบบสี่แล้ว
ห้าหก เจ็ด แปด เก้า 10มันเป็นคูณเนาะแม่เนาะ
มันมีแต่10โตหั่นบ่
11
12คอขาด
12คอขาด
ได้12โตโอ้ย
แม่สีได้12ตัว
12คอขาด
เลขแล้วต้น
บ่คงข่อยดูบัดนี้
โอ้ของเจ้าได้แล้วของเจ้า
หนึ่ง สอง สาม
ขาดีดมันจะบ่ได้หักบ่เฮ้ย
สี่ ห้า หก เจ็ด
ขาดีดจะบ่ได้หักบ่ล่ะ
แปด
บ่เลยเราฮักก็คือกัน
เก้า 10โอ้ยอย่าบอกนะ
ก็ได้คิด
11
คิดละโง่
12 13 14 15 16 17
อันนี้ไข่เฮ็ดละโง่ให้
เออแม่นละ
18
ละโง่เนาะเนาะโงกเหลืองฮะ
19 20 21 22 23 24 25 26 27
ถ้าแดดออกๆฝนตกก็ฝนบ่ตกมันเฮ็ดขวยใหม่โตดแล้วพาแม่สีมาบัดนี้
28 29
คะแนนมันได้อันใหม่ฮะเนาะ
30
โอ้ยเลย
อันนี้มันบ่เห็นหดคู่ไว้
31 32 33 34
โอ้
35 36 37 38
ได้ในสะอ้นเราขุดได้ไหม
39 40 41 42
โอ้ยโอ้ยขึ้นได้
ได้เราหา
43โต
คุณ ซื้อเลขกับ 43
เป็น 50โตแล้ว <laughs>
43 โต
13ก็เป็น53
เอาใส่ขี้เดี๋ยวเจ้าเอาเมื่อเลยเมื่อไปเจ้าก็ขัวป่นเนาะ
โอ้ย
เอาให้ย่าเลยพี่น้องเอ้ย ป่นกินสองมื้อ
ป้าไม่ได้ตัวใหญ่ๆก็แต่สะอ่อน
ตัวใหญ่แหละ
เฮ้ยฮะอันช้ำๆมาให้อีแม่เนี่ย
นี่ทิมใส่รถแม่สีนี่
ใช่
นี่
เออก็สิกินดอก ก็สิกินแต่หั่นแหละ หาติดถุงยางคือใส่ขี้มันก็ มันเริ่มจะไข่เลยได้
แล้วพูดเจ้าก็ได้พูดอยู่บ่แถวบ้านเนาะ
ใช่
ส่วนร้านเป็นไหหน้าเขาเนาะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มีมีแต่ไหหน้าเขา
มาคุดอยู่พี่เลย
อันนี้สำบายได้มาขุดอยู่พี่ ยังแนวหนึ่งอันนี้มีแต่เถียงไหหน้าเขาย่านหมู่เว้าเนี่ยก็ปานนี้ หมู่ก็สิเว้าแล้วเถียงนาเขาเนาะ
ไปคุดคันนาเขาพี่เนาะ คันเทนาเขา
น้ำไห้น้ำนาคันแท่นาเขาน่ะ
ขุดคันนาเขาเขาให้ได้
โอ้ยเขาหายแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่มีเถียงนาคน
อันนี้ก็คันว่ามันแดดๆแล้วเรามาขุดนี่ได้อีหลีกิโลนี่คัก
เออแดดๆจักสองมื้อจะมาเด้อ
ก็ส่งมือก็จะมาอีกนี่
ขุดนำกันอีก เอาให้ย่าเมื่อป่นเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นให้เมื่อปุ่นแค่ไม่ตีเป็นห้าบ่ได้บานบ่เห็นหุ่งพร้อม
ผู้เฒ่าเนาะก็ผู้คือผู้หนุ่มแล้ว
โอ้ย แม่นบ่
เอากินสองมื้อแล้วกี่โล
โอ้
ให้เจ้าเอามือกินซะ
มันแท้ๆนี่
มันเลย ไปขัวมื้อคืนนี่มันแท้มันว่าแซ่บ เฮ้ยเฮ็ดเจ้าอยู่ไสเฮ้ย แกงใส่เฮ็ด เมื่อยขนาดพากันย่าง มาพี่น้อง
ขาติดตัวนะ
โอ้
ตีตะกะแตน
ย
โอ้
มันคือตอนลงไปได้นะหาเนาะมันคือ
เออมันหาหลุดอย่างไปคือว่า นั่นฮอด
ฮอดเลย ตอนขึ้นมาหรือว่าขาพออยากลาก
ไว้ บอกกันเขาเคยไปแล้วมันก็ใกล้
ยังว่าขี่รถลงไปจอดนะคะขึ้นมาแล้วขี่รถขึ้นมา
คันฝนตกก็บ่อยากปานใดแล้วย้านพะละ
ทางมันเปื้อนก็อีต้นรถได้เนาะ
อ้าว เฮาหาเห็ดเฮาก็หาไปหั่นแล้วว่าเขาได้เห็ดทองกระตากว่ะจักได้หรือบ่ได้แล้วเฮาบ่เห็น เว้าไปหั่นแหละ
เราก็สิได้อยู่ดอกเรา
ได้ทางใดเราไปขายนำไผจ้ะ
เขาหาเบิดแล้ว
ไผสิบ่สะออนเจ้าเบิ่งดูหั่นน่ะจะสิเคยมีบ่กิโลทำ คันเขตทางนั้นหันแบบนี้หันหมดแล้วควายหันบ่มี
บ่
คันผู้ชำนาญขุดเด้อป๊าดโธ่
บ่เห็นมาคุย
บ่มีเลยเขาไปเอาหมดแล้ว กิโลนะ อันนี้เขาก็ยอมรับว่าบ่มีคนขุดได้ อันนี้ฮะ
นี่เลาะๆอันนี้เฮาขุดยังได้เป็นร้อยตัว
ข้างใด
นี่แถวใกล้ๆนี่กะ
เออ
มีแต่เฮาได้ขุดนะส่วนมาก คนอื่นขุดเขาก็บ่ได้ขุดบ่ได้หลายปานใดดอก
เขาหายบ่
บ่สิมีไผหายบ่ได้มีของไผ
โอ้ แม่นว่าเขาหาย
ไผสิมาหาย ใครอยากกินก็หาเอา
จะกินข้าว
นี่เด้พี่น้องใส่ขี้แล้วก็
ได้กิโลเรียบร้อย
ได้ซำนี้
ความงามนี่
ให้แม่ซีเอาเมื่อขัวเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยแล้วแม่เนาะ
โอ้ย
เพื่อสิย่างหอดเทือน
คิดว่าใกล้เนาะข้าไป
<laughs>
ถัดมาเพราะว่าคือว่าใกล้แท้
ไกลแล้วบัดมา <laughs> อันเมื่อยเด้อจ้ะ <laughs> เมื่อยย่างพี่น้อง
ใกล้ เมื่อยย่างอีกมันโอ้ย ตีนตบตักเตนมา
คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้จะขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอผักช่องเลยเด้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
อ
ฝากช่องอันกระโตดในเด้อพี่น้อง <laughs> เมซี่ได้12โตโอนเลยเอาไห้เบิดซะ
แต่ 12โตโอ้ย เสาอ้นหรือเอาไห้นี่ลูกเอาไห้เลยมานี่
<laughs>
พอเห็นหดข่วย
ลาไปก่อนครับ
โอ้ย
บ๊ายบาย